ตอนนี้ใครนะคะผู้ผู้มีเกียรติทุกท่านผ่านไปผ่านมานะคะ อยากนึกถึงจะเคารพนะคะพระบรมสารีริกธาตุ
นะพระครูเบติกาสุนันท์
ลำดับที่การต่อไปนะครับเชิญนางเลขาสุวรรณจาตรี วัฒนธรรมจังหวัดสงขลาให้กราบสักการะ ซึ่งก็ได้
คิดว่าเป็นวันที่ มีความสำคัญและมีความมงคลเป็นพระมหาวชิราลงกรณบดินทราเทพวรังวรา
ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ นีหลวงพ่อหลาหลวงร่วมกับคณะสงฆ์และคณะ ประธานจัดงานนะครับ นะครับ พระเดชพระคุณพระราชวรเวทีด็อกเตอร์เจริญชัยมงคล
โมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังทวังวิชโย ตังสุขโนสุโมโหโตจตุเยตังพระมจาเตปตาขินาปตาขินัง นลปัตตเต ปาตาขิเน
ก็ได้ประกอบพิธีเจิมนะครับ พระนามพระพุทธเมตตา นะครับ ท่านผู้เกียรตินะครับที่ได้รับ ของที่วิจารณ์เมืองจันทบุรี ครับ ถ้าท่านใด ภริยามาด้วยก็เรียนเชิญพร้อมภริยานะครับต้องขอไปที่ไม่ได้ และภริยานะครับถ้าภริยามา
ขออนุญาตกราบนมัสการ ขอให้ทุกท่านได้รับเอาส่วนบุญส่วนกุศลโดยทั่วกัน และก็เสร็จจากพิธี ขอให้เดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ออกมาแล้วครับ
ท่านมีคุณนายมาด้วยไหมคะ
ครับ ครับ
ท่านที่มาร่วมงานได้รับวัตถุมงคลท่านบอกว่าคนระโนดคนท่าบอนคนหลาหลวงอิ่มความสุขค่ะ
คน ครับนะเราก็ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ เดี๋ยวจริงๆแล้วเวลาถึงแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเราคอยท่านประธานฝ่ายบรรพชิตนะครับนั่นก็คือพระธรรม วชิรญาณนะครับเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศตอนนี้ท่านกำลังเดินทางครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านคงจะเดินทางมาถึงบริเวณ